ฮัลโหลพิซซ่า เอาชีสค่ะป้าหวันเอาอะไร โอเคเอาไปเรียบโอเคเอาไปเรียบ
เอาเอามีมียังยังเลยมีมียังไม่ได้สั่ง
ที่ไม่เอาอะไร
ชิมีเอาขนมจีนแม่มาลาก๋วยจั๊บญวนแม่มาลา
ยังไม่สั่งเลยแหละยังไม่สั่งเลยแหละ
เอ้า แล้วเธอมีตังค์ไหมเนี่ยสั่งเยอะแยะเนี่ย
ขอบคุณค่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก็ด้วย
นี่ค่ะ
จ่ายพิซซ่ายัง
ยังค่ะพี่ชาปิดแล้ว
อ้าวทำไงอ่ะ
แม่ขาหนูหนูหิวแล้วว่าหนูขอกินพิซซ่าได้ไหมหนูกินพิซซ่าได้ไหมฟรีได้ไหมคะ
มันดึกแล้วนะคะ
หนูอยากกินนะหนูหิวแล้วนะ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 หนูอยากกิน
ทำยังไงดี
หนูอยากกินนะพีชพีชได้ไหมได้ไหมนะนะ
อ่า ขอป๊าป๊าอ้อนป๊าป๊า
ป้าป้าหนูขอกินพิซซ่า
มันปิดแล้ว
แม่อยากกินนะ
โอเคก็จะปิดแล้ว
อยากกิน
อ่า
อยากกินนะแม่นะ
ได้เลยค่ะ
เย้แม่มันจากที่ไหนอ่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อหนูรู้แล้วแปดแปดมันคือตำรวจ
หนูอ้วนแล้วอ่ะ หนูไม่ต้องทานดีไหม
ไม่อยากกินนะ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 ได้ไหม
ป๊าป๊าบอกอ้วนป๊าป๊าบอกอ้วน
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรต่ออะไร
อ้วนแล้วไม่ต้องกิน
หนูอยากกิน
A few minutes later.
เอาเอาอะไร
ไส้ฮาวายเอียนหรือว่าไส้ซีฟู้ดคะ
ไม่ไม่ใช่ไปย่าเอาชีนะแล้วพี่พาเอาอะไร
อ่า
ฮาวายเอียน
เอาซีฟู้ดค่ะ
โอเค
เอาแล้วไม่ถามฉันนะ
เอาอะไรที่มิ
ชิมิเอาเอ่อเอาขนมจีนแม่มาลา
โอ้ย
ไม่มี
โอ้ยพิซซ่ามันมีขนมจีนแม่มาลาไหม
ไม่มี
เห็น
มีมีนะถามเขาดูมีลองถามเขาดู
ไม่มี
เราถามเขาดูดิ
ไม่มีแล้ว
เอาเธอกินพิซซ่า ฉันจะกินขนมจีนแม่มาลา มันไม่มีเหรอ
ไม่มีฉันมองไม่เห็นเลยว่ากล่องมันมันฝนหนามันอยู่ไหน
อุ้ยมันก็เป็นแบบขนมจีนแม่มาลาไง
ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
เธออ่ะเธอ
แล้ว พี่พี่เอาไส้อะไร
ฮาวายเอียน
เอาเอาเหมือนกันใช่ไหม
เออ เธอโทรเลยนะโอ้โหเธอล้มทำไมเนี่ย
อ๋อไม่มีพอดี
ก๋วยจั๊บอ่ะ
อ๋อรู้แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมีรถมันต้องมีผัก
ก๋วยจั๊บอ่ะ
เธอ ฉันยังไม่ได้สั่งเลยจ้ะ
เอาอะไร
เอาขนมจีนแม่มาลา
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเอางั้นฉันเอาก๋วยจั๊บญวนละกัน
โอเค
โอเค
ไม่ใช่อยู่อยู่ห้องใช้ครัว
โอเค
ฮะอยู่ห้องในครัว
แล้วมี ห้ามหยิบผิดนะ
ฮะ
ห้ามหยิบผิด ถ้าหยิบของมามาอยู่โดน
เอาถ้าหยิบผิดโดนด้วยเหรอคะ
โดนหนาบ
โดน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 ใคร โอ้โอ้
เก้าอะไร
เออซีฟู้ด
อะไรนะ
ซีฟู้ด
เก้าแปดแปด
ค่ะ
เอ่ออันนี้หวยใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ใช่แล้วค่ะ
เอา
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่เลขที่ออก
เก้าแปดแปดเก้าแปดแปด
เอา
ไม่ใช่ค่ะหนึ่งแปดเก้า
เอาหนึ่งแปดเก้างวดนี้เลยเหรอคะ
โอ้ยไม่ใช่แล้วพี่หมายถึงอ่ะพิซซ่า
เอาฉันก็คิด ฉันก็คิดว่าหวยโธ
หมายถึงพิซซ่า
่ โธ่เอ้ย ดีนะไม่เล่น
หนึ่งสองแปด
เอาหนึ่งสองแปดแล้วเหรอคะ งวดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เดือนเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบเสียเสียเขาขายอ่ะ
โอ้ยฉันก็คิดมากไปตลอดเลยเธอเอ้ย
หนึ่งแปดเก้า
โอ้ยเธออย่าบอกอย่างนั้นดิคะฉันตีเป็นหวยหมดเลยค่ะ
ไม่ใช่ที่เขาขายปลาโลมาจำได้ป่ะที่เราไปอ่ะ
อ๋อที่เราไปปาโลมาที่พัทยา
อ่า
พัทยาเขียว
อ๋อหนึ่งแปดแปดใช่ไหมคะ
พญาเขาเขียว
สรุปว่าหนึ่งแปดแปดใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
โอ
พี่เอาเหมือนกันใช่ไหมผลไม้
้ เธอ
ถ้าโทรแล้วอย่าประกวน ถ้าโทรแล้วอย่าประกวน
โอ้ย
งั้นไม่สั่งให้แล้วงั้นไม่สั่งให้แล้ว
โอ้เธอ ฉัน ฉันหยิบพิซซ่า
ฮะอันเนี้ย
ฉันหิว พิซซ่า
โอ้ยเจ้าหู
เธอฉันเธอ เธอ ฉันหิวพิซซ่า
เจ็บหัว
เธอ
เจ็บเจ็บ
เธอเธอสั่งให้ฉันหน่อยได้ปะ
ได้
พิซซ่า พิซซ่านะเธอ
โอเค
เอา เอารสเอารสเอ่อขนมจีนแม่มาลา
เอามา หนึ่งที่แม่เวลาลอะไรก็ไม่รู้มันต้องเป็นแบบยาวๆอะไร
อะไรของเธอเนี่ย
แปะงั้นโทรศัพท์
โอ้ย ฉันคันหูฉันอะ
สั่งเลย
ปุ๊บฮัลโหล
อ่า
พิซซ่า
โอเค
ป้าหวันเอาอะไร
เอ่อซีฟู้ดซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ค่ะ
และพี่เอาอะไร
เอาอะไร
คาเวียน
โอเคเอาไปเรียบโอเคเอาไปเรียบเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยนี่
เอาเอาหมีหมียังยังเลยหมีหมียังไม่ได้สั่ง
โอ้ยที่ไม่เอาอะไร
ชิมิเอาขนมจีนแม่มาลาก๋วยจั๊บญวนแม่มาลา
มันไม่สั่งให้แล้วมันไม่สั่งให้แล้ว
เอ้า
สั่งให้ลอย
เธอ
เอาแค่ พี่เอา ฟูดเหรอ
เอาไปเอีย
เอาซีพิสเอาซีพิสพิสแล้วที่มีอะไร
ขนมจีนแม่มาลากับก๋วยจั๊บญวนแม่มาลา
คนไม่ยากเอาชีสค่ะ
โอ้อันเธอเธอคุยกับใครอะ
เอาชีสค่ะ
เธอเธอคุยกับใคร
ไอ้ฉันฉันหมายถึงอะฉันคุยกับพิซซ่าอย่าไปดู
อ๋อเหรอ
ใช่ดูไหม
ฮัลโหล
พิซซ่า
พิซซ่าฮัทเหรอคะ
พิซซ่าเอาไหมเอาชีสค่ะ เอาชีสค่ะ
ฮะ
เอาชีสหนึ่งอันเลยนะคะ เอาชีสสองอันแล้วป้าหวานเอา
ชีสค่ะ
เอาชีสสองอันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ไม่เอา
เอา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 ขนเอาขนมจีนแม่มาลา
เนอะ ตอนอันเหรอคะ
สองอันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ก๋วยจั๊บญวนแม่มาลาจ้ะ
เอาน้ำไข่มุกไหมคะ
โอเค
เอาเอาเอาน้ำไข่มุกด้วย
เอาน้ำไข่มุกแล้วก็เอาน้ำพิซซี่โอเคค่ะ
โอเค
ใช่แล้วขนมจีนแม่มาลาจะได้ไหมเนี่ย
โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะเขาทำขนมจีนแม่ปลาเดี๋ยวเขามาส่งที่บ้านเราแล้ว
โอ้ยดีใจจังเลยโอ้ร้านไหนเนี่ยเนี่ย
ร้านพิซซ่าห้องแอร์ที่เขาทำมาจากห้องห้องแบบธรรมดา
แต่ฉันก็งงมากเลย ถ้าเกิดว่าถ้ามีขนมจีนแม่มาลานะ ฉันจะไปทวงลิขสิทธิ์เขาอะ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกร้านหนึ่งที่เขาขายน้ำหนมจีนอะ
เขามาขายตามฉันได้ยังไงเนี่ย ฉันจะทวงลิขสิทธิ์เขานะเนี่ย
เห็นเขาขายอยู่ไหมยะ
อ๋ออ๋อเพจเขาขายอยู่
ดูดูไหมเดี๋ยวแม่เปิดให้ดู
ค่ะ
อืมจ้ะ
นี่ไง
อ่า
อ๋อเพจนี้เองใช่ไหม
ใช่ที่ที่ชื่อภาษาจำได้เปล่า
จำได
เออ
้อะ
งั้นเดี๋ยวรอพิซซ่า
โอเคโอเค
แล้วเธอมีตังค์ไหมเนี่ยสั่งเยอะแยะเนี่ย
หมาม่ามีแฟนยังรู้
ฉันงง ฉันงง เดี๋ยวเธอมาพูดก่อนว่า เธอมีตังค์ไหมเธอสั่ง เธอสั่งของเยอะแยะไปหมดเลยนะเธอมาเคลียร์ก่อน
ไม่ใช่ฉัน
มันร้อย มัน มันเป็นพันเลยนะเนี่ย
อ๋อ ขอเอาเป๊ปซี่หนึ่งแล้ว พี่เอาไข่มุ้งโอเค
แล้วเธอมีตังค์จ่ายปะอะเธอพูดมาดีๆ เธอมีตังค์จ่ายปะเธอไม่ต้องมาหัวเราะนะเธอ
ไม่มี
นั่นไง
ไม่มี ไม่มี
ถ้าไม่ เธอไม่มี เอ้า อุ้ยโควิด
ถ้าไม่มี
ถ้าถ้าเธอไม่มีตังค์แล้วเธอจะจ่ายเงินค่าพิซซ่าได้ไง
เดี๋ยวต้องเอาจ่ายบัตรมาเดี๋ยว
โอ้ยมีมีมีลูกการ์ดเธอ เธอมีบัตรรูดการ์ดด้วยเหรอ
ที่มีปะมีแบบปั๊มอะที่เป็นปั๊มอะ
ฮะ
ที่เป็นแบบโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 
เธอ
ที่ที่มีแบบปั๊บโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอะ
เธอ เธอสั่งของเยอะแยะแล้วถ้าเกิดเขามาส่งจะทำไงเนี่ย
เดี๋ยวต้องขอเงินนี้
มีไหมฮะ มีไม่มี มีไม่มีแน่ๆ เธอสั่งของ ฉันรู้นะว่าเธอสั่งของไปเยอะมาก
แต่ฉันไม่เอากระเป๋าที่มีแบบนั้นนะ
อย่านะ อย่าโดนจัดการแน่ โดนจัดการแน่ ไปขโมยตังค์หมีโดนแน่ โดนแน่
อย่านะ
เธอจะไปไหนจ๊ะเนี่ย
ไปขอเงิน
ฮะ
ขอขอไปขอเงินที่มีแบบที่เป็นสีม่วง
อะไร ไปเอากับพี่เฮงเลย
นี่คือ
เอาตังค์เอาตกลงเอาให้อะค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตกลงเดี๋ยว
ค่าอะไรเนี่ย ค่าอะไร
ค่าอะไร
อุ้ยเงินโดน
อ่าจะได้เอาให้
ค่าอะไร ค่าอะไร
เดี๋ยวไป
จะได้เอาให้อะค่ะเนี่ยอะ
เออเดี๋ยว นี่โอเค พอแล้ว
ค่าอะไรเนี่ย
อะค่าอะไรคะ
ค่าขนมเดี๋ยวอันนี้ เอาไปซื้อขนม
อ้าวแล้วใครบอกใครซื้อพิซซ่ามา
โอ้ยไม่ได้ซื้อพิซซ่า
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เธอสั่งพิซซ่ามาตั้งเยอะตั้งแยะ เอาตังค์แค่นี้ไปจ่ายเขาเหรอ
ค่าอะไรอะ
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่มันเยอะดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พอพอไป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 
อันนี้ค่าอะไรคะจ๊ะ
ค่าขนม
ค่าพิซซ่าปะ
ใช่
ค่าพิซซ่าเหรอโหมารบกวนพี่เฮงถึงห้องเนี่ยนะ ฮะ
ไปสิบบาทพอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่เฮงก่อน
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณเดี๋ยวไปเอาที่ปั๊มแบบนี้
อันนี้ก่อน ขอบคุณค่ะจุ๊บก่อน จุ๊บก็ด้วย
นี่ค่ะ
อ้าวแล้วเอาพิซซ่ามาให้พี่
อืม เดี๋ยวไว้โทรหาด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้โทรหาพี่เองด้วยนะ
มีมันกันน้ำได้ไหมอะ
กันได้ค่ะ
โอ๊ย อะไรนะ
มันกันน้ำได้ไหม
อะไรนะเธอ
มันกันน้ำได้ไหม
จำนำได้ไหม
กันได้ค่ะกันได้
เห็นเห็นเพื่อนหนูอะ เห็นเพื่อนหนูมันมีเหมือนกันหนูเลยมีนี่
อ๋อ มีเหมือนกันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จำนำได้ด้วยเหรอเมื่อกี้เธอพูดบอกว่าเธอจะเอาไปจำนำ
กันน้ำกันน้ำ
อ๋อ คิดว่าจำนำฉัน ฉันงงกับเธอมากเลยอะ
โอ้โห
ใช่ เห็นเพื่อนหนูเขาใส่มาโรงเรียน
อ๋อ มันกันน้ำได้ค่ะ
แต่ว่าห้ามทำหายใช่ไหมคะ
ห้ามทำค่ะ ก็ซื้อให้แล้วอะค่ะ
อ๋อ หนูรู้แล้วไอ้โมไอ้โมมันกดแบบนี้ใช่ไหมคะเอาละหายไอ้โมฟักโฟนเหรอคะ
อะไรนะคะ
ที่ที่เป็นโทรศัพท์อะค่ะ
อ๋อ เนี่ยมันโทรได้ค่ะ
iPhone iPhone เขาเข้าใจว่าเป็น iPhone ป่ะ
มันโทรได้
มันโทรได้แล้วแล้วไม่หายใช่ไหมอะ
ก็ให้มาม้าโทรหาหนูได้เนี่ยเนี่ยค่ะ
แล้วก็กดเบอร์ไหนก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้
ต้องถามมาม้ามาม้ารู้เบอร์
แม่ก็รู้เบอร์ว่ามันอยู่อยู่ไหนเดี๋ยวหนูเดินหาหมามาเองว่าอยู่ที่ไหน
โอเค โอเคค่ะ
อะแล้วสรุปว่าเอาตังค์พี่เองไปเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่ง
สิบบาทไง
สองสี่ห้า หกเจ็ด
เท่าไหร่คะ
เยอะมาก เยอะมาก
เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ล่ะ
เยอะมาก
เท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวต้องมีเด็ก
อ้าว เท่าไหร่ล่ะที่นับได้เมื่อกี้เท่าไหร่
ที่นับได้เมื่อกี้นี้เท่าไหร่คะเจ็ดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืมเยอะมาก
แต่ แต่พวกเด็กเยอะมากต้องจ่ายให้ห้าร้อยแปดเก้าสิบ
อุ้ย
โอ้โหมันเยอะ
โอ้งวดนี้ งวดนี้แน่เลยอ่ะ
มันเยอะมากเลยงวดนี้ต้องมาแล้วห้าร้อยแปดเก้าสิบได้เลย
มาแล้ว เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวต้องจ่ายพวกเด็ก เด็กเยอะมาก
อืม
อันอันนี้แบบว่าขนมจีนละเมอแล้วไง
อืม
เงิน
ก็
อ่ะไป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 ต่อ
ได้เงิน ได้เงินไปร้อยแน่
โอ้บอกพี่เฮงนะพิซซ่า พี่เฮงจะสั่งพิซซ่าไว้อ่ะ เอาตังค์พี่เฮงไปอ่ะ ฮะ
เอาได้แล้วนะถ้าพิซซ่ามาแล้วค่อยมาขอพี่เองนะคะ
โอเค
ถ้าพิซซ่ามาเรียกพี่เฮงไปทานด้วยเปล่า
ไม่ใช่มันมีสองอันนี้เดี๋ยวต้องจ่ายพิซซ่าเพราะเดี๋ยวไม่ทันแล้ว
อ๋อ ไม่ทันแล้ว
โอเค ถ้าถ้าไม่พอมาบอกพี่เองนะคะ
ค่ะ
สั่งพิซซ่าไปสามถาดอ่ะ คิดดูอ่ะเจ็ดบาทอ่ะ
โอ้ยเอาไปเจ็ดบาท
หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบห้าสิบเจ็ดสิบสองสิบห้าสิบเจ็ดสิบเก้า
สิบเจ็ดสิบห้าสิบเจ็ด
สิบเก้าห้าแปดเก้าสิบเอ็ด
โอ้โหดูดิ วันนี้จะนับได้ไหมวันนี้จะนับนับหมดไหมเนี่ยเหรียญเยอะเลย
สองสิบห้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ดว้าวเย้
เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
ได้แปด
เท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ นับอีกแล้ว
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดแล้วมีแปด
อ๋อแปดแล้วค่าพิซซ่าเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งแปดเก้าสิบ
งวดนี้เลย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่เลขที่ออก
หนึ่งแปดเก้าสิบหนึ่งแปดเก้าสิบ
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่เลขที่ออก
หนึ่งแปดเก้าสิบ
ไปแล้วพี่ไปอาบน้ำก่อนนะคะ
โอเค บ๊ายบายพี่เฮงก่อน good night
บ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะ แล้วพี่ซ่าพี่ซ่ามามาเรียกพี่เองนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
good night พี่เฮงก่อน
เล่นเกมเปล่า
โอ้ชวน
เดี๋ยวเพียงลงไปค่ะ เดี๋ยวเพียงลงไป
ค่ะ
โอ้ชวนเล่นเกมด้วย
อืม
อ้าว เธอ เธอได้ตังค์จ่ายพิซซ่ายัง
ยังค่ะพี่ชาปิดแล้ว
อ้าวทำไงอ่ะ สงสารเธอจังเลยอ่ะ ดูสิเธออุตส่าห์เอาตังค์จากใครมาเนี่ย
พี่เฮง
ฮะ
พี่เฮง
ได้มากี่บาท
สองบาท
สามบาท เธอจะสั่งพิซซ่า
ไปสั่งร้านใหม่ได้ไหม ร้านไหนอะ
เออ อิง สั่งพิซซ่าให้น้องหน่อยได้ไหมอ่ะ ร้านใหม่ได้ไหมอ่ะ อ๋อพี่มีนกำลังดูให้อยู่ดูน้องเสียใจแล้วดูดิ
โอ้ไม่ต้องรอ
ดูดิ น้อง
เดี๋ยวก็ได้กิน ถ้าไม่ได้กินวันนี้ก็พรุ่งนี้
โอ้ยดูน้อง น้องเสียใจทำไงด่ะทำไงน้องอุตส่าห์พี่เฮงอุตส่าห์ให้ตังค์มาตั้งเจ็ดบาทพี่พี่เฮงให้ตังค์มากี่บาทคะ
ไหนกี่บาท เนี่ยเอานี่แล้วหายไปไหนหมดอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาทำไมเหลือห้าบาทอ่ะ หายไปไหนสองบาท
ไม่เป็นไร
ทำไงอะเธอ
อ้าวทำไมมันปิดอ่ะ
เธอพิซซ่าปิดแล้วทำไงอะ
มันปิดกี่ทุ่ม ไม่น่าปิดนะ
ยังไม่ปิดเดี๋ยวลองไปดูแป๊บหนึ่ง
เจมินกำลังดูไว้อยู่
อืม
เดี๋ยวยังไม่อยู่แป๊บปะปะ
ไปะเราไปกันเถอะไปดู ไปดูอะไรคะ
ไปดูพี่ชามปะเนี่ยให้หนู
เราขอไปก่อนฝากทุกคน
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ติ๊ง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 พูดดิ
ติ๊ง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 